เปิด Cakewalk ขึ้นมาเลยครับ หน้าต่าง Cakewalk นะครับขยายหน้าต่างหน่อย เลือก track เลือก track นะครับ track ไหนก็ได้นะครับ มาเลือกที่ Channel ให้เป็น Channel 10 แล้วก็มาที่ Piano Roll มาก็จะได้เห็น แป้นคีย์บอร์ด ถ้าจะดูชื่อ คลิกขวาที่คีย์บอร์ด เลือก Use Note แล้วก็เลือก Diatonic โอเคครับ เราจะเห็นชื่อ ของกลองแต่ละชิ้น ตัวท้ายสุดจะเป็น กระเดื่อง ดูข้อมูล Cakewalk หน่อยครับ จังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3จังหวะที่4ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ในที่นี้เราจะทำจังหวะ slow zone ประมาณ80นะครับ พิมพ์80แล้วก็ enter เราจะใส่ กระเดื่องก่อนนะครับ กระเดื่องมาที่ห้อง หนึ่งเลือกรูปดินสอก่อนนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายมาที่ห้องหนึ่งจังหวะแรก ถ้ามันยาวไปก็ กดค้างคลิกค้างแล้วก็ ยืดขึ้นหรือหดลงได้ ต่อไปจังหวะที่2ครึ่ง จังหวะที่3ต่อไปก็จะเป็น snare snare จะอยู่ที่ จังหวะที่2จังหวะที่2แล้วก็จังหวะที่4ครับ ต่อไปเป็น hi-hat hi-hat จะอยู่ที่1และ2และ3และ4ครบละ1ห้อง ลองฟังดูนะครับ ในกรณีต้องการให้เสียงบางเสียง ไม่ดังจนเกินไป ก็สามารถลดเสียงได้ เช่นเสียง hi-hat ตัวที่1ครึ่ง ตัวที่2ครึ่งต้องการลดเสียงก็ คลิก ซ้ายแล้วก็ ลบได้เลยนะครับ หากต้องการ หลายๆห้อง ให้มาคลิกที่ ลูกศร แล้วก็ลาก ให้ครอบคลุมทั้งหมด ตัวโน้ตจะเป็นสีเข้มขึ้น แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วก็กดคลิกซ้ายแล้วก็ลากมาปล่อย ที่ห้องถัดไปนะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้องเพลงตามที่เราต้องการฟังดูนะครับ หรือหากต้องการลบ ตัวโน้ตที่ ไม่ถูกหรือไม่ต้องการ เราก็มาที่ เครื่องหมายยางลบ คลิกซ้าย ออกได้เลยครับ ฟังดูครับ ต่อไปหากต้องการเซฟ มาที่ ไฟล์ เลือกที่ Save As ต้องการเก็บไว้ที่ไหน ในที่นี้เราเก็บไว้ Desktop กด Desktop แล้วก็ ตั้งชื่อเพลง ตั้งชื่อว่า Slow Zone ก็แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยน Normal เป็น midi Format 1 แล้วก็ โอเค แล้วก็ปิด Cakewalk ได้เลยครับ แล้วลองเปิด Cakewalk ขึ้นมาใหม่ ไปเลือกที่ Open เมื่อกี้เราเก็บ Slow Zone ไว้ที่ไหนที่ Desktop เลือก Desktop ออกมา อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว Slow Zone เปิดออกมาเลยครับโอเค ก็จะได้ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เข้าไป Piano Roll เปิดดูครับ นี่มาแล้ว เปิดฟังดู ครับวันนี้ ขอบคุณมากครับลาก่อนครับสวัสดีครับ